สวัสดีครับ มาชม เจ้ารีโว่ สองจุดแปด หัวเดียวครับ ไฮลักซ์ดิรีโว่ หัวเดียว สองจุดแปด ครับลำนี้ มาไกลครับลำนี้ มาจากอำนาจเจริญนะ จังหวัดอำนาจเจริญครับ <laughs> คนบ้านเดียวกันครับ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ไกลพอสมควรครับ หกร้อยกว่าโลครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ของผู้ใหญ่บ้านนะครับลำนี้เป็นของเสี่ยกุ้งฮะ หรือผู้ใหญ่บ้านพินิจ กลมรัตน์นะฮะ ไฮลักซ์รีโว่ สองจุดแปด หัวเดียวครับ เจ้าของ ร้านอาหาร แผ่นดินทองฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ หลายๆคนอาจจะ คุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีครับ เป็นประธานสมาคมร้านอาหาร ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาใช้บริการกับร้าน NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ คนบ้านเดียวกันครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ ไม่ลืมฮะ ไม่ลืมฮะ อยู่ไกลแค่ไหนก็ไปถึงครับ มาจัดเป็นงานอัพช่วงล่างยก สองจุดห้า นิ้วครับลำนี้ จัดชุด รอบคันกันเลยครับ เรามาดูรายละเอียดใกล้ๆครับว่า มีอะไรน่าสนใจ แบบไหนยังไงฮะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งศูนย์นะครับ สูงระดับนี้ไม่ได้เป็นชุดยกสี่นิ้วนะครับ เหมือนจะสี่นิ้วเลยทีเดียวฮะ ความสูงก็ค่อนข้างจะดูแบบ โดดเด่นนะครับ เป็นยก สองจุดห้า นิ้ว กับเบอร์ยางที่ สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ ของ บี เอฟ นะครับ กันชนหน้านี่ก็ เป็นในแนวของเปียกจังเกิลครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับ กันชนหน้าแบบแข็งแรง กันชนเหล็กแบบแข็งแรงออฟโรดพันแท้แบบนี้นะครับ เปียกจังเกิลฮะ มีถาดรองรับวินในตัวเลยครับข้างในนี่ฮะ เราจะเพิ่มเป็นวิน เอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านเอาไว้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ตัวนี้รองรับ ใส่วินดึงได้ มั่นใจแน่นอนครับสำหรับกันชนของเปียกจังเกิลนะครับแข็งแรงจริงๆฮะ มาดูข้างในครับ ปีกนกที่เลือกใช้ปรับองศานะครับตัวนี้ปรับ มุมล้อให้ได้ตั้งศูนย์ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มความนิ่มนวลนะครับ เป็นงานของ Profender นะครับนะฮะ ลูกหมากโตครับ ลูกหมากโตบูทใหญ่ทนทานฮะ โชคอัพก็เลือกเป็นงานของ Explorer นะครับตัวนี้ นุ่มหนึบเหลือหลายฮะ เป็นสตัดเกลียวนะครับสามารถจะ ปรับความสูงได้ ตามที่เราต้องการนะครับไม่เกินสองนิ้วครึ่งนะครับ หนึ่งปรับเป็นยกหนึ่งนิ้วก็ได้ยกนิ้วครึ่งก็ได้นะครับมันจะเป็นยกสองนิ้ว ยก สองจุดห้า นิ้วได้นะครับเป็น โช้คสตัดเกลียวนะครับนี่ฮะ เป็นงานของ Explorer ครับ ยางก็เลือกใช้เป็นของ บี เอฟ Gulick ครับ เป็นดอกออเทเลนนะฮะ ไซส์ก็อยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ ไซส์ยอดฮิตครับ สำหรับ รถที่ยกระดับ สอง นิ้ว สองจุดห้า นิ้วนะครับ ไซส์ยางประมาณนี้ก็ถือว่าลงตัวสวยงามนะครับจะเป็น รีโว จะเป็น อ่า Ford ก็ ลงตัวสวยงามนะครับ แม็กจริงๆแล้วเนี่ยงานอัพช่วงล่างนะครับแม็กที่เราเห็นนะฮะ ต้องเป็นลบที่อยู่ที่ศูนย์นะครับ จะเป็นลายอะไรก็แล้วแต่ครับอันนี้เป็นซูทนะฮะหรือจะเป็นเลนโชหรือจะเป็น อะไรต่างๆนะฮะ ออฟเซ็ต ถ้าเป็นยกสองนิ้วจะให้พอดีนะครับก็อยู่ที่ลบศูนย์นะครับ สำหรับงานยกอัพช่วงล่างยกสองนิ้ว สองจุดห้า นิ้วนะครับ กำลังดีนะฮะแต่ถ้าถามว่าเอ๊ะลูกค้าบางท่านอาจจะถามมาว่า ใส่มากกว่านี้ได้ไหม อยากให้ล้อมันล้นเยอะออกเยอะอยากได้ออฟลึกอะไรเงี้ย ทำได้นะครับ ทำได้ก็เป็นบางรถบางยี่ห้อบางรุ่นแค่นั้นเองอย่างเช่น Ford อะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถจะใส่ลบที่ลึกได้เพราะว่าซุ้มค่อนข้างจะกว้างนะครับ ซุ้มตรงนี้ฮะ ซุ้มล้อเนี่ยเขาเรียกซุ้มล้อเนี่ยของ Ford นี่จะกว้างกว่า Toyota นะครับ ส่วน Toyota กับ Isuzu ตัวใหม่เนี่ย อ่ารุ่นปีสิบ อ่ารุ่นปีปัจจุบันนี่ฮะสองพันยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยซุ้มเขาจะแคบอ่าโตโยต้ากับอีซูนะฮะ ไม่เหมือนฟอร์ดฟอร์ดนี่ซุ้มจะกว้างนะครับซุ้มช่วงนี้จะกว้าง ซึ่งทำได้ไหมถ้าใส่ลบ เยอะ จริงๆแล้วก็สามารถจะใส่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องระเบิดซุ้มตรงนี้ออกไปนะครับ ปาดแต่งตรงนี้นะฮะเนี่ยที่เราผมชี้นะครับ คือวงสวิงมันจะเยอะล้อมันจะล้นเนี่ยวงสวิงก็จะเยอะตามเหมือนเราตีกอล์ฟครับ วงสวิงเยอะ พอเราใส่ล้อออฟลึกออกมาเนี่ยมันกวาดเยอะนะครับพอมันกวาดเยอะเนี่ย มันก็จะไปติดตรงซุ้มด้านหน้าล้อหลัง หลังล้อหน้าครับหลังล้อหน้าฮะซุ้มตรงนี้มันจะกวาดนะครับ อ่า เลือกในออฟเซ็ตที่พอดีนะครับยกสองนิ้วหรือ สองจุดห้า นิ้วก็จะเป็นอยู่ที่อ่าลบ ศูนย์นะครับ อันนี้เพื่อนๆพี่ๆก็อาจจะเอาไปใช้เป็นเทคนิคแนวทางก็ได้นะครับ หรือจะมาใช้บริการกับทางร้านก็ยินดีครับ เนี่ย แม็กลบศูนย์ก็จะพอดี แบบนี้ของเราก็ ไม่ถือว่าล้นไม่ถือว่าออกเยอะ พี่จ๋าของเราก็มา ไปไหนไปด้วยฮะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับอ่ะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับเล่าสู่กันฟังนะครับ โป่งล้อก็สวยงามครับลงตัวไม่ใหญ่มากหกนิ้ว หกคำว่าหกนิ้วของเขาเนี่ยฮะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้วัดความนูนออกมานะครับ วัดความกว้างของโป่งนะครับ โป่งล้อเนี่ยฮะ ประมาณนี้ความกว้างของโป่งเนี่ย มันจะหกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วก็แล้วแต่ ส่วนความนูนเนี่ย แล้วแต่ ยี่ห้อโป่ง หรืออ่าเขาเรียกแบรนด์ของโป่งนั้นๆจะทำออกมาไปเลือกเอา ว่าเอาแบรนด์ไหนนูนออกมากออกน้อยก็ ก็ตามใจชอบนะครับมา ประเภทนกนกนูนๆนี่มาใครๆก็ชอบฮะ <laughs> เนี่ยสวยงามลงตัวนะครับ บันไดข้างนะครับบันไดข้างเนี่ยเป็น อ่าเป็นเหล็กแป๊บ หนานะครับ แล้วก็ ด้านบนนี้เป็นตะแกรงฉีกนะครับ เวลาเราไปเบียดคันคูคันคลองเนี่ยเวลาเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ ก็จะมีอารมณ์ในการ บางทีเนี่ย หลายๆครั้งด้วยซ้ำไปนะครับจะไปเบียดเนี่ยบางทีเบียดอาจจะเบียด คูคันนาหรือจะเป็นคูคลองนะครับไอตัวบันไดนี่ฮะ ซึ่งมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ ก็จะไป เป็นกาดอย่างดีเลยฮะ นะฮะเป็นกาดอย่างดีครับ ไม่ใช่ว่าเอาไว้เหยียบขึ้นอย่างเดียวนะฮะ เป็นกาดอย่างดีครับชายล่างของรถเราเนี่ยจะไม่บุบนะครับ เนี่ยเอาชัดเจนเลยฮะ ตัวนี้ถ้า เวลาเรา